น้องณดาลูกสาวกบสุวนันท์ฉายแววไอดอลสุดๆค่ะเรียกได้ว่าฉายแววไอดอลอีกคนสำหรับน้องณดาลูกสาวสุดที่รักของแม่กบสุวนันท์กับสามีหนุ่มรุกดนุพรที่ในตอนนี้น้องณดาอายุ สิบสอง ขวบแล้วแต่ก็ความน่ารักและความสวยบอกเลยว่าได้คุณแม่คุณพ่อมาเต็มๆซึ่งแฟนๆจะได้เห็นความน่ารักของเธอนั้นผ่านทางโซเชียลของคุณแม่กบอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกับล่าสุดนั้นกบสุวนันท์ได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องณดาหลังได้ขึ้นเวทีโชว์สเต็ปแดนซ์สุดน่ารักร่วมกับเพื่อนๆท่าเต้นออกมาคำเดียวค่ะว่าสวยมากแถมเป๊ะสุดๆมองเพลินไปตามๆกันงานนี้เรียกได้ว่าฉายแววไอดอลคนใหม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ ท่ามกลางแฟนๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียว